เพิ่งจะรู้ว่ายำส้มโอมันสดชื่นมากเราก็หวังใจมานานว่าอยากให้ร้านเนี้ยเขาทำเมนูที่เป็นน้ำยำสูตรเด็ดของเขาอะ3อย่างออกมารวมกันแล้ววันนี้ก็ถึงวันนั้นสักทีทำน้ำยำสูตรรวมสูตรเด็ดสุดแซ่บออกมาแล้วค่ะ
แล้ว และแล้ว เขา
ร้านนี้คือร้านในตำนานอ่างศิลา 8,000 ปี นี่เปิดมาตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยจะรู้ว่าใครที่ผ่านมาจากกรุงเทพนะคะ
เห็น
ก็จะต้องซื้อร้านเนี้ยกลับบ้านแช่บ๊วยของที่นี่ก็คือดีคือเด็ดอยู่แล้วเมนูที่เราเพิ่งเคยได้กินจะเป็นยำส้มโอค่ะให้มาเป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เลยกล่องละ
ฝรั่ง แต่ แกะ
80 บาทได้
เลือก
3 น้ำยำนะจะมีกะปิปลาร้าน้ำปลาหวานเขาก็จะใช้ส้มโอตักกระบวยแล้วราดลงไปบนน้ำยำแบบนี้โอพอเอามายำแบบนี้แล้วมันสดชื่นมากที่ตัวส้มโอมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็ฉ่ำน้ำคู่กับน้ำยำแซ่บๆนัวๆเลิศๆเวลาสั่งยำร้านเนี่ยก็แอบลำบากใจนิดนึงเพราะว่าเขามีตั้ง3น้ำลองแบบให้เขาเอา3น้ำยำมารวมกันบ้างแล้ววันนี้ก็มาถึงเขามีเมนูที่รวมน้ำยำแซ่บๆแล้วก็เลยสั่งมาเป็นยำมะม่วงรวมน้ำยำว่ารสนัวมากทุกคนได้กลิ่นอ่ะก็คือน้ำหล่นน้ำลายไปหลายอึกละยำกะปิปลาร้าน้ำปลาหวานของร้านนี้รวมกันแล้วเด็ดคนลองไปกินดูเห็นแค่นี้ก็กลืนน้ำลายแล้วอ่ะอยากกินอีกนี่ชื่อว่าไอผลไม้ยำฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ
ส้ม ด้วยความ กิน อยาก แล้ว เราก็ จะบอก แค่ น้ำ ทุก ร้าน
อยู่ริมถนนอ่างศิลากับปั๊มปตทใหญ่ๆอ่างศิลาค่ะที่มีโอกระจู 9โมงถึง6โมงครึ่งนะหยุดวันอังคารเพื่อนแท็กแฟนที่ชอบกินยำผลไม้แซ่บๆแล้วพากันไปกินได้เลย
ใกล้ เปิด แท็ก